ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา เอาการันตีของกล่องแพ็ค Legend Rise นะครับว่าผมจะได้หรือเปล่า ตัวที่ผมเล็งไว้ก็เป็น kuon กับ ceberus นะครับ ว่าจะออกไหม แต่ว่าเปิดฟรีนี้ผมขอเปิดของ Infinite Evo ก่อนนะ เพราะว่าแบบยังมีอยู่ พูดมาก็กดเลย ไม่รีรอ โอ้โห เกลือ แบบนี้ผ่าน ผมข้ามเลยนะครับ ถ้ามันไม่ออกลุง โอ้ ได้พรีเมียม โอ้ได้พรีเมียมสามใบ กล่องฟรี ไปอีก ไปอีกห้าสิบ ทอง ได้ฟอยล์ รูดไป โอ้ ได้พรีเมียมไม่ซ้ำอีกแล้วป่ะเนี่ย อ๋อ มีแล้วเหรอ พูดพร่ำทำเพลงจัดที่เผลอไปเลยสิบครั้ง ตุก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 ออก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  โอ้โห ได้ ได้ ได้พรีเมียม โอ้ย ได้ฟอยล์ ได้ฟอยล์ ไม่ได้พรีเมียม ได้ฟอยล์ ได้ฟอยล์ลุง ยังไง โอ้โห ใหม่รัวๆ อือหือ อะไรไม่รู้ ออกออกไปก่อน มาแล้วว่ะ โอ้โห ผมไม่อยากได้เลย โอเค มาอีกแล้ว แล้วก็รูดไป แต่ยู ขอ ขอ ขอตัวใหม่ที่เป็นแบบโดเมนของสายได้ปะ อือหือ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ชัวร์ อันนี้ชัวร์ อุ๊ย กระตุก ได้สองใบ สวยจัด ได้เป็นพรีเมียมด้วย อืม โอเค โอเคเลย เออ ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย มีใบ เชี่ย กิวดาเลีย ผมได้กิวดาเลียครับ โอเค โอเคเลย รับได้ รับได้จัด ต่อไปผมเปิดเศษแล้วกัน ผมเหลือเศษเจ็ด เหลือเศษไปก่อน อืม ข่าวโบ๊ะแบบนี้ สกิปดีกว่า เจอกันว่า อืม โอเค ตามสภาพ ไม่เป็นไร ก็ของ Infinite Evil หมดแล้ว ต่อไปผมเปิด Legend Life ที่ผมอยากได้เลย ผมขาดยี่สิบหกแพ็คการันตีแล้ว กดไปก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟ ออเดิร์ฟ โอ้โห วันนี้ข้ามดีกว่า เจอกันว่า ไม่ออกลุง ส่วนใหญ่ก็ผมมีการ์ดทุกใบแล้ว ถ้าเปิดก็หาพรีเมียมอย่างเดียว อุ้ย ได้พรีเมียมไม่ซ้ำ โอเคเลย โอเคเลย อย่างน้อยก็ได้ไม่ซ้ำ จัดไปหนึ่งก่อนแล้วกัน อืม สีทอง แบบนี้ สกิปเราเจอกัน ต่อไปผมขอกดสิบเลยแล้วกัน สิบสองรอบเลยแล้วกัน อย่ามัวรีรอ ผมรอดูการันตี ตุบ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 อื้อหือโคตรเกลือ หนึ่งลุงอันแรกอะ ถามจริง โอ้โห โอเคได้อยู่ ผมขาดพอดีเลย ผมยังมีไม่ครบนะ โอเคอยู่ ต่อไป การันตีแล้วว่ะ เฮ้ย ยังไง ตุบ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 เฮ้ย บันสุดท้าย เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย ผมหวัง ผมหวัง ผมหวังเป็นคุกองกับ ceberus นะ อย่างน้อย อย่างน้อยก็มีสองอะ สองในเท่าไหร่ปะ สองในเจ็ดปะ เออ สองในเจ็ด ถือว่ามีการันตีอีก โอ้ ผมมีโอกาสสองครั้งอะ แต่ว่าหวังแค่ ceberus ก็พอ คู่องค์ผมแบบแซมๆไว้เผื่อการันตีได้ไง แต่นี่มันออกมาก่อน ยังไง ยังไง ยังไงครับ โอ้ ยัง ยังทองอยู่ยังไม่มาวะ ดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ได้เรียม เรียมผมนี่ก็เพิ่งครบนะ ปกติใช้หนึ่งใบตลอด โอ้ ได้พรีเมียมการ์ดเมื่อกี้ของ ของรุ่น ฟอยด้วย ต้องเอาไปเปลี่ยน ดู โอ้โห สวยเลย มังกรตัวนี้ผมครบแล้ว โอ้มาแล้ว ใบสุดท้าย อุ้ย ได้การยิว ได้การดิวว่ะ อุ้ย ออก ceberus โอ้ ไปที่ผมครบแล้ว โอ้ ผมจะได้มานานแล้ว โอ้ ดวงดีจัด เยี่ยม ขอแคปไป ขอแคปไปก่อน แคปไปเลยแบบนี้ โอ้ ได้ ceberus ว่ะ โอ้โห ดวงก็ดีเลย ไม่รู้ว่ามันการันตีอันนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าแบบยังงงเหมือนกัน เพราะว่ามันอันสุดท้ายพอดีเลยอะ อืม ทองเยอะจัด แล้วได้ทองแยกหนึ่งด้วยอะ โอ้โห การ์ดโคตรเยอะ อุ้ย เอ้า มันได้กล่องนึงนี่ เอาไปว่าผมดวงโคตรดี โอ้ เจ้าครูองค์ ได้ครบแล้วแบบ ได้ครบแล้วเปล่าวะแบบนี้ ขอแค่ไป อืม ได้ครบแล้ว รับเลยแล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าไม่กดรับมัน มันจะเป็นยังไง มันจะแคนเซิลเอาออกไปเลย หรือว่าเก็บไว้ให้เลือก ถือว่าภารกิจวันนี้ผมโคตรสำเร็จนะ ได้ทั้งครูองค์ ได้ทั้ง ceberus นะ นี่ผมใส่ให้ดูเลย ผมใส่มาแล้วนะ ครูองค์กับเซเบ รัส
I'll play. Got nothing else better to do.
สลิป สลิปน่าอยู่แล้ว อันเบิร์ด จัดมาเยอะ รูน รูน ผมใส่มาเหมือนกันครับ นี่ โคตรสวยอะ เติมไปไม่เยอะครับ เพราะว่าแบบมันใกล้การันตีแล้วอะ ผมเติมไปแค่ แค่นี้เองครับ หกพันเพชร เพราะแบบว่าก็เข้าเนื้ออยู่แหละ ว่าได้ ได้มาคุ้มเกินคาด คุ้ม คุ้มจัดอะ ได้ของที่อยากได้สองอันเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิดกาชาโชว์เฉยๆ ขอบคุณที่รับชมครับ